บรรยากาศยามเช้าฮะนะ เมื่อคืนฝนตกฮะ เช้ามาก็เลยแบบดูร่มรื่นนะ สบายหูสบายตา ฟังเสียงนกในธรรมชาติ เจ้าดุว่าว ขาประจำของที่นี่ ร้องกันทั้งวัน ส่วนใหญ่ก็ได้ยินแต่เสียงกันนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้เช้าเช้านะ วันพฤหัสบดี ก็อากาศเย็นสบายฮะบรรยากาศริมคลอง เนี่ย เมื่อคืนก็ฝนตกหนักพอสมควรนะ ทำให้ดินชุ่มฉ่ำเลยฮะ ต้นไม้ก็พลอยชุ่มชื่นไปด้วย เราก็ถือว่านอนสบาย บรรยากาศเช้านี้ก็เนี่ยมาเก็บบรรยากาศธรรมชาติมาฝากกัน ชีวิตที่อยู่กับธรรมชาติก็จะเป็นอย่างนี้แหละ อยู่ท่ามกลางความสงบ เสียงที่ได้ยินก็จะเป็นเสียงของธรรมชาติซะส่วนใหญ่ เสียงของนกเสียงของแมลงนะ มันได้ยินแล้วมันสดชื่นนะ เดี๋ยววันนี้นะแล้วก็คงต้องไป หรือว่า แบ่งปันแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ให้กับ น้องๆนักศึกษาแพทย์ ที่จะมาเรียนรู้เรื่องของการใส่เฝือก ก็ดีใจฮะที่ได้มีโอกาสแบ่งปันนะแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ เราไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองนะแต่เราทำเพื่อ นะสังคมนะเพื่อมนุษย์โลก เพื่อผู้ป่วย แล้วก็เราจะได้ เพิ่มบุคลากรที่มีศักยภาพมีคุณภาพนะมีความ สามารถ ที่จะไป ช่วยเหลือผู้ป่วยได้ เราคนเดียวไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้แม้จะเก่งกาจขนาดไหนมันก็ ไม่สามารถที่จะ ทำงานใหญ่ได้นะ มันต้องมีการแบ่งปันมีการแชร์นะ ซึ่งการแชร์ก็มีหลากหลายนะ แชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์นะ แชร์ผ่านโซเชียล มันก็ได้ทั้งนั้น มีอะไรดีๆก็ อย่าเก็บไว้ตัวเองนะอย่าเก็บไว้คนเดียวอย่าให้มันตายไปกับเรานะ สำหรับน้าเล็กแล้ว มีอะไรก็อยากจะแบ่งปันอยากจะให้นะ โดยเฉพาะองค์ความรู้ที่มีในตัวเราเองนะ บางทีมันอาจจะให้ได้ไม่หมดหรอกนะแต่ว่า ได้ให้เราก็มีความสุข คนที่ได้นะความรู้จากเรา เขาอาจจะ ในอนาคตเขาอาจจะเก่งกว่าเรานั่นก็เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะหรือบางคนก็เอาความรู้ของเรานี่ไปต่อยอดนะ นี่แหละคือความสุขของเราที่ได้เห็น เราไม่หวงนะความรู้ แล้วเราไปแบ่งปันเนี่ย เรายิ่งแบ่งปันเรายิ่งได้นะ ได้แหละ หนึ่งได้ความสุขสอง ได้แบ่งปัน ได้ประสบการณ์ ได้ความรู้เพิ่ม ได้มิตรภาพเพิ่มได้ลูกศิษย์เพิ่ม ได้รู้จักคนอื่นอีกเยอะแยะ นะ นี่แหละคือ สิ่งที่น้าเล็กคิดสิ่งที่น้าเล็กฝัน ก็คือได้ทำตามฝันของตัวเองนะ ก็คือได้การ แชร์ความรู้นะแชร์ประสบการณ์ที่เรามีอยู่ ก็อาจจะมีการ ขึ้นบรรยายนะแต่ว่าน้าเล็กก็ ยังไม่รู้ว่าจะบรรยายได้ดีขนาดไหนเพราะว่าตัวเองไม่ใช่ นักวิชาการอย่างนั้นนะ น้าเล็กคือนักปฏิบัติ แต่ว่า มีอะไรที่เราสามารถแบ่งปันได้เราก็แบ่งปันนะเท่าที่ทำได้ ไม่เก๊กไม่เก่งนะปล่อยใจสบายๆ ก็หวังว่า วันนี้นะหรืออยู่อีก2วันเนี่ย คือวัน 19-20 เนี่ย เราจะได้แชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ ให้ประสบความสำเร็จ คนที่มาเรียนรู้กับเราก็ น่าจะได้องค์ความรู้ไปใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับ ผู้ป่วยของเรา ก็ขอกำลังใจสำหรับน้าเล็กในการทำงานครั้งนี้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตตนาย Channel สวัสดีครับ